วิ่งเข้าไปเลย
ตัวตลก เข้าปากตัวตลกไปเลย นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าด่านแรกก็มา
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย เข้ามาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้โห
อะไรเนี่ย
อ่าเน็ตดี
โอ้
นี่ครับทุกคนปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันเกิน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้เอฟเฟกต์นี่ครับทุกคนเอฟเฟกต์โอ้ แบบ
พี่เต้อยู่ไหน โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ด้านล่าง เออ โอ้โห ขาแทบหัก โอ้ย
นะทุกคนโอ้ยไม่หายากจังวะโคตรแหลกเลย
ลูกโป่งสีเขียว อืม
เน็ตดี เน็ตดีเน็ตดี
เออ ขึ้นกำแพงมา
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วโอเค ครับทุกคน
อะไรเนี่ย
ผ่านแล้ว
โอ้โห
ทุกคนเขาลงไปกันทุกคน
โรงงานนรกใช่ไหมเนี่ย
ว้าว
ไปเลย ไฟหมดแล้ว ไปเลย ไฟหมดแล้ว ไปเลย ไฟหมดแล้ว กระโดด เออ กระโดด
เอ้าโอ้โหตก
โอ้โห เออกระโดดข้ามไป อะไรเนี่ย มือโผล่มาจากกำแพงได้ด้วย หลบก่อน เกือบโดนต่อยแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย เออกระโดดไป กระโดดออกจากท่อ นี่ขึ้นไปข้างบนด้วย กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป โว้ ขาแทบหัก ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว โอ้ เสียงดังยังเลยเนี่ย เออ เสียวเสียว checkpoint ให้ไต่ท่ออีกแล้ว อืมจะกลายเป็นนักไต่ท่อแล้วเนี่ย ไต่ท่อไป เยอะเหยียบ เดินเข้ามาเดินเข้ามา โอ้ขึ้นบันไดไปเลย checkpoint ไม่มี checkpoint เหรอ จะมี checkpoint ปะเออ checkpoint โอ้เลื่อยมาจากไหนเนี่ยหลบเลื่อยหลบเลื่อยหลบเลื่อยอ่ะไม่ได้กินหรอกหลบเลื่อยเออ ตรงนี้อะไรบันไดอีกแล้ว กระโดดขึ้นบันไดไปเลย โอ้ย เรามาถึง สวนสนุกวะอยากเล่นจังเลยอยากเล่นจังเลย อ้าว ปีนรั้วออกไปได้เลยเหรอ โอ้ย ไม่รู้ทำไม ไเดี๋ยวมาจากไหนฮัลโหลฮัลโหล no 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 ต้องรอต้องใช้สเต็ป เอ บี พี ไว้กาก no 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 เฮ้ไปแล้วนะจ๊ะ ดูตลก โอ้โห เสียงตัวอะไรกัดกัน โอ้ยลงมาด้านบนละ ตัวอะไรกัดกันมาเนี่ย เออลงมาแจ็คพอย อู้ต่อยไม้ โอ้โหนี่มัน ไม้นี่ใส่พลังพิเศษ ลอยได้ด้วย ลูกโป่งอีกแล้ว เหยียบลูกโป่งไป โอ้ย ตัวอะไรกัดกันได้หลัง ลงเครื่องไปเลยโอ้โห ดังแตกเลย ลงไปแล้ว นี่แบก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 เย้ ไปแล้วด้วย รอก่อนรอก่อน โอ้ มันจะมีเสียงหัวเราะมาอีก อะไรเดี๋ยวโอ้เกือบ ว้าย ว้าย หัวขาดกันเป็นชิ้นๆเลย โดนตัดไปสองส่วนเลย ต้องเริ่มมาแนวตรงนี้เลยเหรอ เร็ว ตรงเนี้ยเสียวมาก แล้วจ้า no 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 แจ็คพาย อะไรเนี่ยเยอะ no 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 ลูกตุ้มลูกตุ้ม โดนลูกตุ่มซัดซักกระเด็นเลย บัดแอมหรอก เอออะไรประตูมังกรสู่นรกเลย เอาประตูไปเลย ประตูตูมังกร ปั๊บว้าวมาที่ไหนเนี่ย กระโดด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  กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด พลาดช่วงสุดท้าย กระโดดกระโดด เกือบตาย กึ๊บเออ โอ้โหอะไรเนี่ยเครื่องพ่นไฟเหรอ อะไรของฉันเนี่ย เครื่องพ่นไฟนี่ ไปแล้ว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 โอ้ no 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 หลบหลบ ไปแล้ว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  กระโดดขึ้นบน กระโดดขึ้นด้านบน กระโดดขึ้นด้านบนกระโดดขึ้นด้านบน checkpoint โอเค โอ้โหอะไรเนี่ย เล็กขนาดนี้ใครจะเหยียบถึง อะไรประตูสีเหลืองอย่าบอกว่า speedrun นะ อย่าบอกว่า speedrun นะโอ้โหเร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก สีเขียว เร็วมากมาเร็วมากมาเร็วมากจอสมาเร็วมากจอส วาย ว้ายยังน้อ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 ง ตายขึ้นมานี่นานเลยนะเนี่ยอยู่ไหน จอส จอสอย่าตายนะอย่าตายนะขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องเออมันต้องอย่างนี้ <coughs> สีฟ้าเนี่ยอะไรเนี่ยกระโดดสูงเหรอ โอ้ดูจากทรงก็น่าจะกระโดดสูงแหละ อะดึงโอ้กระโดดสูงมาก no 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 อย่าตก เออ เออด่านนี้สบายหน่อย ไม่เหมือนด่านสีเหลืองด่านสีเหลืองรุนเยี่ยวแตกเลย กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา กระโดดมางี้ กระโดดมางี้อีก กระโดดมาอีก อะกระโดดมาอีก อะไร อะกระโดดมาอีก อะกระโดดมาอีกอะมา อะกระโดดมาอีก
มากที่หลุดเลยที่ที่ค้างเลย
เยอะเออถึงละ
ค้างเลย
เออ เออว้าย ไม่ยอมแพ้หรอก โอ้ เออ เอา ตาย
อยู่ตรงนี้ที่จะอยู่ตรงนั้น กูลูกก็พูดดังๆ
โอ้ ตายไปแล้ว
พูดต้องพูดเบาๆหน่อย เข้าคลิปที่ เฮ้ยไม่ถ่ายไหม
กระโดดลงวอไฟไปเลย ไหนเนี่ย เข้ามาในปาก อะไรเนี่ยโอ้ยดวงตาสุด ดวงตาสุด ดวงตาสุดดวงตาสุด ดวงตาสุด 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 ดวงตา เออชนะ อะไร กระโดดมากระโดดมากระโดดมา
โอ้ย
โอเคครับโอเค โอเคครับ เรากลัวแสง แสงสีแสง แสงสีเขียวเต็มเลย เอาประตู นี่อะไรเนี่ย no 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 ลงมาลงมา เออย่า ยังไม่สีแดงเหรอ นึกว่าหมด ก็เลยก็โดดรีบโดดเออผ่าน เมื่อไหร่จบเนี่ย เฮ้ย รถไฟพังๆงั้นเหรอ โอ้ รถไฟไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย โอ้ทางเข้าสวนสนุกนี่นะ โอ้ โอ้รถไฟเขาขึ้นเลย โอ้รถไฟมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้โอ้ไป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  ไปไปไปเร็ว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  เร็ว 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 มันไปแน่ ที่ตลกยังจะตามอีกเหรอ โอ้โหรางขาดรางขาดรางขาด รางขาด เดี๋ยว รางไปไหน รางไปไหนแล้ววี เออหน้าจมดินเลย เก็บเป้า ดิ้ง อ่ะจบแล้ว เออจบแล้ว เย่ ไปแล้ว อืม